นะโดนใจพะนะ ใครเนาะ รักหน้าโดนใจเฮ้ย ใครเนี่ย เออมะนาวเอมะนาวนะน้ำปลาเยอะหน่อย คลุกอันนี้เข้ากันทุกคนนะ อืมสีน่ากินมากเลยเห็นไหม มาเด้อมาเด้อน้ำตกน้ำตกหมู เนี่ยสีน่ากินแล้วโอ้เริ่มหายร้อนแล้ว เฮ้ย น่ากินแล้ว เปรี้ยวๆเผ็ดๆรักนะ อืมไข่เนาะไข่เนาะ นี่ โอ้ยแซ่บได้ โอ้ยสีสันมาแล้วสีสันมาแล้ว แล้วก็ใส่นี่หอมแขกลงไปเลย อย่าบอกนะว่าพี่ชื่อก้าวปล่อยให้ ป๊อปปี้งง เออนั่นน่ะสิ พิธีจัดการเลย พ่อใหญ่เก่านี่นะ ยังเจ้ายังสีกากินอยู่ตี <laughs> โอ้ย <laughs> เอ้ยน่ากินนะ นี่แซ่บเด้อพี่บอกให้ <laughs> โอ้ย น่ะหน้าเขียวมาแล้วใช่แน่ๆเลย ป๊อปปี้เห็นพี่บะพี่บ่าวพี่การสวัสดีค่ะเห็นเห็นเห็น <laughs> เห็นเห็นพี่การ ใส่แพมเพิร์สล่วงหน้าไว้ดีกว่าเผื่อเข้าห้องน้ำไม่ทันพี่การ <laughs> สร้างว่ะ ตะกร้าว่าทำอะไรนะเวลาเขาเขียนอะไรก็ไม่อ่านไม่อ่านแล้วก็นั่งนั่งจมจ้ายัง อืม พี่หมอขอบคุณค่ะ ฮะเนี่ยเออนี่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 สีสี อุ้ยแซ่บได้นี่ชิมกันเด้อ <laughs> thank you thank you <laughs> อืม very good อืม กับสักทีจะได้ออกแล้วเนี่ย โอ้ย หัวกับบาลานคือทีหน่อยใจแท้พี่กัน เห็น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  เห็นอยู่จ้า อืม อร่อย อืม อืม นี่ นี่น่ากินไหมน่ากินไหมอืม ดูดิ ดูดิ แซ่บมาก มีเสียงดูดนิ้ว แสดงว่าแซ่บ <laughs> เอ้ยก็แซ่บอยู่ นี่ อร่อย แหม่แหม่ลมหายหมดเลย พี่เป เออ จริง ๆ เลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ย นี่ โอ้ยตะกร้ามันออก มายังมายังปี้ บ้านหมุน นี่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 ขาแต่ให้นั่นแล้ว นี่ สงสัยเฮ็ดเมี่ยงคำ เออ สงสัยมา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  นี่